รถกระบะยกสูงค่างวดเพียง สี่พัน กว่าบาทตัวมาสด้านะคะ บี ที ห้าสิบ Pro กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าเดิมแถมให้ฟรีนะคะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะกระจกด้านหลังจะมีไล่ฝ้าหลังพวงมาลัย power สามก้านเกียร์ธรรมดาหก สปีดนะคะคุณพี่อ่า สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับการ์ดอีกเช่นเคยนะคะอย่างที่แจ้งเมื่อต้นคลิปนะคะรถกระบะค่างวด สี่พัน กว่าบาทวันนี้จะเป็นตัวมาสด้านะคะ บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้เป็นตัวยกสูงนะคะรุ่นปี สองพันสิบสามจุดสองพันสิบสี่ ราคาเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะจัดสัญญาผ่อนเพียง สี่พันเจ็ดร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดตลอดอายุสัญญาฟังไม่ผิดค่ะ สี่พันเจ็ดร้อย บาทสำหรับตัวรถนะคะจะเป็นสีขาวนะคะเป็นสีขาวล้วนเลยแล้วก็คันนี้ต้องย้ำอีกทีนึงว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะรายละเอียดความสะอาดอาจจะยังไม่เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตัวโฉมด้านหน้าเขานะคะกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าเดิมนะคะโลโก้มาสด้าแล้วก็ป้ายนะคะเราจะเปลี่ยนเป็นป้ายอุบลให้ ในส่วนของ ตาไฟนะคะตาไฟเดิมนะคะไม่มีแบบรับประกันได้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้หรือว่ารถสวมเราโอนผ่าน มาเป็นของเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะครอบครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ตัวล้อนะคะคันนี้ก็ต้องแจ้งอีกทีนึงว่าเป็นล้อแม็ก แล้วก็ หลายคันนะคะจะต้องจ่ายเงินเพิ่มแต่คันนี้เราแถมให้ฟรีนะคะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะแถมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแน่นอนนะคะเขาเป็นตัวสูงจะมีบันไดข้างมาให้มือเปิดก็เป็นแบบโครเมียมนะคะมีคิ้วกันสาดหรือคิ้วกันแมลงอ่าแล้วแต่คนเรียกนะคะมีมาให้ครบเลยกระจกด้านหลังจะมีไล่ฝ้าหลังให้มีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ liner นะคะเป็น liner เดิมของ Mazda เลยนะคะลูกค้ารถไม่มีตำหนิอ่ะ เรียกง่ายๆเลยก็ ตัวนี้ความสะอาดอาจจะยังไม่เรียบร้อยนะคะมือเปิดก็เป็นแบบโครเมียมนะคะมีกันชนท้ายมาให้ครบเลยนะคะไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมเนาะไปดูกันต่อในส่วนของภายในค่ะสำหรับภายในนะคะจะเป็นคอนโซลสีเข้มนะคะก็จะมีสีดำตัดสีเทานะคะพวงมาลัย power สามก้านนะคะระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะแล้วก็เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อาร์ ยู เอส บี เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยนะคะคันนี้พิเศษจะเป็นเกียร์ธรรมดาหก สปีดนะคะคุณพี่อ่ารุ่นก่อนก็จะเป็นพวกห้า สปีดเนาะตัวนี้ตัวนี้ก็ขยับมาเป็นหก สปีดแล้วนะคะเบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะก็เป็นตัว Freestyle Cab นะคะเปิด cab ได้ เก้าสิบ องศาบอกได้เลยว่าคุ้มมากนะคะสำหรับราคานี้ไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะ สำหรับตัวเครื่องนะคะคันนี้ก็ถ้าเป็นมาด้าจะเป็นเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซีนะคะแน่นอนว่าใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะคะก่อนส่งมอบมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พวกแบตเตอรี่ฟิล์มยางทุกอย่างนะคะเช็คให้ทั้งหมดเลยนะคะมีรับประกันหลังการขายหนึ่งเดือนหรือ ห้าพัน กิโลเมตรแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วไทยให้อีกหนึ่งปีเต็มนะคะใครที่อยากเข้ามาทดลองขับหรือว่าอยากเข้ามาดูตัวรถนะคะสามารถเข้ามาได้เลยนะคะที่สาขาสำนักงานใหญ่บ้านดำพานะคะสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะและใครที่สนใจคันนี้นะคะราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับราคาเงินสดและเงินผ่อนนะคะฟรีดาวน์ สี่พันเจ็ดร้อย บาทราคานี้มาก่อนได้ก่อนสนใจจองโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า สวัสดีค่ะ